ก็ต้องอยากไปลอยกระทงกับหวานใจอยู่แล้วสิคะ
ไปลอยกระทงกับเบบีค่ะ
อุ้ย คิดว่าน่าจะลอยคนเดียวค่ะ แต่ไม่รู้กระทงมันจะหลงทางไปหาใครหรือเปล่า
น่าจะไม่ได้ลอยน่าจะไปนอน
เอาก็ต้องไปลอยกับแฟนสิโอ้ หนูมีไหมล่ะลูก
ไปกับแฟนใหม่
แฟนใหม่แล้วแฟนเก่าอ่ะ
แฟนเก่าก็เก่าไง เก่าแล้วไง
ลอยออนไลน์ค่ะ
ลอย <laughs> ลอยอะไรอ่ะ
ใครก็ได้ที่หล่อ
ไปหาหน้างาน
ๆไปหาหน้างาน อุ๊ย ต้องไปกับแฟนเปล่าคะน้องบิ๊กเอ่อฝากถึงคนที่ไปลอยกระทงใช่ไหมก็เอ่อลอยแค่กระทงพอนะคะน้ำไม่ต้อง